โอเค มา เรียบร้อย มาเกมนี้เราจะอัศวิน รัตติกัน เดี๋ยวเจอกู โหด่านนี้ด่านจุกซะด้วย ปั่นก่อนแป๊บหนึ่ง ปั่นห้าปั่น อืม ชิวๆ ขออย่างเดียวไม่เจอนักโทษก่อน เจอตัวอื่นก็ได้ ไอ เจอปรินเซสก็ได้ ไออะไรนะ นักบวชน่ะ แต่ขอไม่ขอเจอนักโทษก็พอ แค่นี้ก็พอใจแล้ว แต่มันเงียบจัง สวย จัดการเลยลูก เตรียมสปีด เต็มแม็กลูกส่งไป เฮ้ย เอาแล้วมาแล้ว มีเสียงแล้ว อืม เรียบร้อย สตันไปหนึ่งดอก มาดิลูก เข้ามาในวุกวุก มาแน่ โอ้ย อืม จังๆ ตรงไหนดี โอเค ตรงนี้จุกได้ ถ้าพุ่งไปตรงนั้นเดี๋ยวแป๊บนึง หน้าต่าง เรียบร้อย ไปพุ่ง อ้าว ไม่ได้เอานั้นมาเหรอ ตายห่างละ โอ้ย โอ้โห เครื่องยังไม่เสร็จเลยลูก อะไรเนี่ยลูกพี่ อืม อ้าว มึงเล่นลีโอไงเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อแล้ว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 คือ อ๋อ ปังไปหนึ่งดอก ปังไปหนึ่งดอก เรียบร้อย ทูแท็บ อืม อย่าบอกนะ กูจะแพ้ลีโอ โอ้โห จบ กลุ่มขมับ แต่เอาจริงอัศวินลุกได้ไหมลูก ข้าเชื่อว่าเจ้ามีลูกเองมา สิ สวยเพื่อน อืม อัศวินคืออัศวินนะมึง รู้ไหมใครตัวจริง ชิบหายละเดินอะไรเดียวกัน ไม่ได้นะ โอเค สวย โอ้ย โอ้ย ตัวแดง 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 หรือสักหน่อย อืม รื้อรื้อรื้อ เอาดิมึงจะเลือกเอา ระหว่างอันนี้กับตัวแดงอ่ะ เลือกเอา เรียบร้อยจ้ะ หุ่นเชิดไปแล้วหนึ่ง อ่า อืม โห ได้ของดีเลย เอาไงดีอ่ะ ควินเทส อัศวินก็ล้มด้วย เอาเฮียเดี๋ยวมันล้มอยู่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เรียบร้อยสวย สวยสวย โอ้ ชิบหายแล้วมาให้หมด อืม เจอแค่สุดท้าย เจอเจอ พุ่ง ไม่ได้พุ่งเหรอ อ๋ออ๋อ มีอันนี้นี่เอง โอ้ย ติด ไอสัตว์นรก โอ้โห ติด ติดฟักทอง โอ้ย เจริญ เจริญพรญาติโยมเลย ลูกพี่ก็ติดฟักทอง โอ้โห ไปแล้วหนึ่ง คนติดฟักทอง ไหนดูนี่ ขอแวะไปดูนิดนึง อืม อือฮึ โอ้ หลบได้ดีอ่ะ โอเค ไปละทุกคน แพ้ คอปป้าเลยเหรอ โอ้โห คนละชั้นกันเลย